ผลงานวันนี้ครับผม 6 แต้มครับผม หมายนี้ปลาไซส์อ้วนมากเลยนี่ฮะ อุ้ยกัด อุ้ยกัด พุ่งกัดเลย เรียบร้อยดี นั่น นั่น นั่นไง เรียบร้อยดี โอ้โห เรียบร้อยโดน อื้อหือ นั่นไงโดนนะ โดนไหมนี่ใสสวยไหมเนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดีนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยฮะนาเปาฮะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับผมพาออกหมายตกปลาช่อนครับผม วันนี้ก็พาออกหมายช่วงเย็นๆครับผม วันนี้เวลาน้อยครับผม มีเวลาประมาณสัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงได้ครับผม ก่อนค่ำครับผม ก็พาออกเช็คหมายใกล้ๆบ้านครับผม หมายก็จะเป็นสภาพหมายอย่างนี้ครับผม หมายแรก ก็จะเป็นนาน้ำท่วมครับผม ช่วงนี้แถวบ้านก็น้ำลงแล้ว แต่ที่อื่นนี่น้ำกำลังขึ้นครับผม แถวบ้านผมนี่น้ำลงแล้วครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผม ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไปครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไปครับ มีตัวขยับไหมเนี่ย กัดลูกปลาอยู่ข้างใน อุ้ย กัด อุ้ย กัด พุ่ง กัดเลย เรียบร้อยดี โอ้ กัดซะตกใจหมด ไซส์อ้วนๆ ครับผม โอ้โห พุ่งออกมาจากหญ้าตรงนั้นเลยครับผม จากกอไม้ นี่ครับผม ไซส์อ้วนๆ เลย มาครั้งก่อนก็ได้ตรงจุดนี้ครับผม <laughs> นี่ตัวแรกอ้วนๆ ครับผม เก็บปลา กัดลูกปลาอยู่ริมเนี่ย นั่น นั่น นั่นไง เรียบร้อยดี ไม้เดียวไปเลย <laughs> มาจอดรถปุ๊บ เห็นกัดลูกปลาพอดีครับผม ไซส์อ้วนๆ อีกแล้ว โอ้โห ดูตัวปลา นี่ครับผม น่าจะมีสัก 3-4 ขีดครับผม ไม้เดียวรู้เรื่องครับผมนี่ฮะ โอ้โห ไซส์สวยเลย โอเค เก็บ เรียบร้อย ตัวไม่ใหญ่ <coughs> นี่ครับผม ช่อนป๊อกครับผม ตีไปสองไม้เรียบร้อยเลย ลงคอไปเลย แต่ดีปลามันไซส์อ้วนๆ ครับผม นี่ เก็บครับผม เก็บหมด <coughs> โอ้โห เรียบร้อย โดน แหม ตอนแรกนึกว่ากัดไม่โดนครับผม ตรงนี้มันเป็นช่องพอดี โอ้โห อ้วนตับเลย ดูไซส์ปลาแต่ละตัวดิ นี่ครับผม ไซส์อ้วนๆเลย แต่ละตัวดูนะครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม เก็บปลาก่อน อื้อหือ เรียบร้อย ไซส์อ้วนๆนี่แหละครับผม นี่ครับผม โอ้โห มานี่มีแต่ไซส์สวยๆเลย นี่ โอเค เก็บ กัดไม่โดน ตามมา นั่นไง โดนนะ โดนไหมนี่ ไซส์สวยไหมเนี่ย โอ้โห ไซส์สวยตัวนี้ ชึบ โอ้โห หมายนี้มีแต่ไซส์อ้วนๆ เลยครับผม ดูตัวปลาครับผม ดูดิ อ้วนตับฮะ น่าจะมีสัก 4 ขีดเนี่ย โอ้โห โอเคครับผม เก็บปลาก่อน โอเคฮะ นะฮะ กลับบ้านกันดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับผม วันนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ 3 ชั่วโมงได้ครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานวันนี้กันครับผม นี่ครับผลงานวันนี้ครับผม 6 แต้มครับผม หมายนี้ปลาไซส์อ้วนมากเลย นี่ฮะ ปลาน้ำลงครับผม หมายนี้ปลาก็ค่อนข้างจะกัดดีเลยครับผม พอดีน้ำมันลงฮะ ขยับลง ตีไปถ้ามีตัวมันก็กัดเลยครับผม แต่ส่วนมากก็จะมีไซส์เล็กครับผม กัดแล้วก็วัดไม่ติดครับผม ก็ได้มา 6 แต้มครับผม ไซส์ดีๆ หน่อยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ต้องลาแล้วครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม ไปแล้วครับ